พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเสิงสาง
เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในระดับประเทศนะครับที่เป็นการศึกษาดูงานนะครับในระดับประเทศ
โอ้โหมาในชุดคาวบอยเลยนะครับชุดธีม
นะ คาวบอยวันนี้โอ้โห การแสดงชื่อชุดอะไรครับน้องกุ๊ก
จะเป็นปีม้านะครับ
ปีหมาเนาะโอ้โห
จะมีน้องๆที่แสดงนะครับอยู่ 40 คนด้วยกัน ซึ่งอำนวยการฝึกสอนโดยนะครับคุณครูอมรชอบสันดานคุณครูน้ำฝนเกวียสำโรงครับแล้วก็คุณครูประทุมทิพย์การจังดีครับ โอ้โหมีร้องไห้แล้วหนึ่งท่านมีแล้วร้องไห้ด้วยหนึ่งคน อ่ะ เดี๋ยวขอจัดสถานที่นิดนึงนะครับเพราะว่าน้องของเรามี
คนหน้าตาดีๆหน้าตาดีๆจับเด็กหน่อยนะครับหน้าตาขี้เหร่ค่อยหลังหน่อยถอยหลังเด็กๆร้องหมดแล้ว
ที่เด็กร้องนี่คือเด็กกลัวท่าน เด็กกลัวท่านหรือเปล่าครับเด็กถึงร้อง
มีลูกท่านรองกุ้งด้วยนะเนี่ยฮะแม่จากสายฝนรีสอร์ท <laughs> นะครับ น้องก้าวโอ้นี่ก็มีบุตรหลานของ นะฮะผู้บริหารบุตรหลานของทางเทศบาล นะครับเยอะทีเดียวครับ ปีม้าครับปีนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเน้น ก็คงจะการแต่งกายในเรื่องของลายสก๊อต